สวัสดีครับ จะตะลึงไหมนะจะตะลึงไหม
นี่ครับ
เอานางฟ้ามาส่ง
เซอร์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยครับ
นางฟ้ามาส่งครับเห็นไหม เห็นไหมครับ
<laughs>
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นหมอปลา
แต่งหน้าทำไมจ๊ะ
ชมเมียหน่อยสิคะ
อ่ะไลฟ์อยู่มา
สวัสดีครับ
นี่นะเมียผมแต่งหน้าแล้วผม
อืม
ถ่ายไปถ่ายไป
ผมไม่เข้าใจว่าจะแต่งเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ <laughs>
อ่ะ อ่ะ นี่นะฮะ
สวย
อ่ะอ่ะ
สวยมากชมหน่อยสิ
เขิน
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ต้องดูก็ได้
คุณแต่งหน้าเพื่ออะไรจ๊ะ
พี่ถ่ายฮะ
คุณแต่งหน้าเพื่ออะไรครับ
อยากให้ผัวรักผัวหลง
หมอปลาแต่งหน่อยหน้าไหม
ไม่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 
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาอยากให้หมอปลาเดินแบบด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีงานพี่อุ๊บ
ไปดูไปดูได้ไหม
ไปไม่ได้
เอ้า
ผมทิ้งคนป่วยไม่ได
แล้วแล้ว แล้วแล้วเอาน้องน้ำฟ้าไปเดินนะ
้ ก็เรื่องของพี่อุ๊บคุยกับเขาเองนะจ๊ะ
นะอ่ะอนุญาตนะคะ อนุญาต นะครับ
อะไรอ่ะ
เอาไปยืนตรงกลางเนี่ยนี่นี่คลิปใหม่ป่ะ
มีอะไร
ที่ใหม่ครับ
เออได้ได้ได้ อ่ะไปยืนตรงกลางเดี๋ยวพี่จะบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ต้องตอนตรงเนี้ย
อ่าเดี๋ยว มันกี่นาทีแล้ว
นี่ของใหม่ป่ะไม่ได้ก็ต่อไปแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เลยครับ